สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปอยู่เกม The First Descendant ครับเช่นเคยครับในวันนี้ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ ในส่วนของบอสเช่นเดิมนะครับสำหรับในเกมนี้ครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ บอสอีกหนึ่งตัวครับที่มีระดับเลเวลเพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็มี ธาตุที่แตกต่างไปจากบอสที่ผ่านๆมานั่นเองครับ ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบอสที่ชื่อว่า Dead Brind นั่นเองครับ ซึ่งบอสที่ชื่อว่า Dead Brind ครับจะเป็นบอสที่มีการโจมตีที่เป็นธาตุน้ำแข็งเป็นหลักครับ เรามาดูทางด้านซ้ายมือครับ Attack Attribute ครับจะเป็น Chill Attribute นั่นเองก็คือบอสตัวนี้เนี่ยจะมีการโจมตีในธาตุน้ำแข็งเป็นหลักๆนั่นเองครับในการทำ damage ใส่ผู้เล่นนะครับ แล้วก็บอสตัวนี้ครับจะมีความสามารถในการต้านทานธาตุต่างๆด้วยนะครับ โดยจะมีทั้งหมดสี่ธาตุหลักๆครับแต่ว่าบอสตัวนี้เนี่ยจะ สามารถต้านทานธาตุน้ำแข็งได้ดีที่สุดนั่นเองครับ แล้วก็ในบอสตัวนี้เนี่ยจะแพ้ทางธาตุไฟ ซะส่วนใหญ่ครับสำหรับใครที่อยากจะ มาเคลียร์บอสตัวนี้และทำ damage กับบอสตัวนี้ได้ดีแล้วก็ได้รวดเร็วมากขึ้นก็คงจะต้องเตรียมอาวุธแล้วก็มีการปรับแต่ง โมดูลหรือว่า mod ที่เป็นธาตุไฟในการที่จะมาโจมตีบอสตัวนี้แหละครับ แล้วก็ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดบอสส่วนอื่นนะครับสิ่งที่แนะนำนะอยากให้ผู้เล่นเตรียมมาด้วยครับก็คือ ความสามารถครับในการต้านทานธาตุต่างๆครับ แล้วก็โฟกัสไปที่ธาตุน้ำแข็งเป็นหลักด้วยนะครับโดยอย่างน้อยเนี่ยมี Chill Resistance หรือว่าความสามารถในการต้านทานธาตุน้ำแข็งเนี่ยอย่างน้อยๆให้เตรียมมาสัก หนึ่งพันหกร้อย แต้มเป็นอย่างต่ำนะครับ เพื่อที่จะได้ ต่อสู้กับบอสตัวนี้ได้ ง่ายมากขึ้นแหละครับเพราะว่าถ้ามีความต้านทานในธาตุน้ำแข็งต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย แต้มเนี่ย จะทำให้บอสเนี่ยโจมตีกับผู้เล่นเนี่ยได้ damage ได้รุนแรงมากเกินไปครับอาจจะสามารถ สู้กับบอสตัวนี้ได้ยากมากขึ้นนั่นเองครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู จุดอ่อนของบอสตัวนี้กันบ้างครับโดยจะมีสามจุดหลักๆนะครับในจุดแรกก็จะอยู่ในบริเวณของ เซนเซอร์นั่นเองครับ ซึ่งในบริเวณของเซนเซอร์เนี่ยจะเป็นจุดอ่อนที่อยู่ในบริเวณส่วนหัวของบอสตัวนี้ครับ ในส่วนที่สองครับจะเป็นจุดอ่อนที่ชื่อว่า Core Cover นั่นเอง ซึ่ง Core Cover เนี่ยจะเป็นจุดอ่อนที่อยู่ในบริเวณตรงกลางหน้าอกของบอสตัวนี้ครับ แล้วก็จุดต่อมาครับจะเป็นจุดที่เรียกว่า Balancer นั่นเอง ซึ่งจุดอ่อนที่เป็นจุดอ่อนตรงนี้ครับจะอยู่ในบริเวณของส่วนหัวเข่าของขาทั้งสองข้างของบอสครับ ซึ่งจุดอ่อนทั้ง สาม จุดนะครับจะเป็นจุดที่อยากให้ผู้เล่นโฟกัสหลักๆครับในช่วงแรกในตอนที่ยังไม่มีของในการอัปเกรด ซึ่งจะเป็นจุดที่ทำ damage ให้กับบอสได้ดีที่สุดนั่นเองครับ สาม จุดตรงนี้ครับโอเคครับหลังจากที่เราได้ดูในรายละเอียดของบอสแล้วก็จุดอ่อนต่างๆของบอสไปแล้วครับ เรามาดูส่วนต่อมากันบ้างครับ นั่นก็คือไอเทมต่างๆที่จะได้จากบอสตัวนี้นั่นเองครับ โดยบอสตัวนี้ครับ ถ้าอยากจะได้ไอเทมจากบอสตัวนี้เนี่ย มันจะมีการ drop อาวุธแล้วก็พวก component หรือว่าไอเทมเสริมต่างๆให้กับผู้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งส่วนครับที่น่าสนใจครับ ก็คือการนำไอเทมที่ชื่อว่า Amorphous Material Pattern นั่นเองฮะ เอามาแลกไอเทมกับบอสนั่นเองครับ ซึ่ง Amorphous Material Pattern เนี่ย ก็จะมีไอเทมที่ได้ในแบบต่างๆครับ โดยจะแตกต่างกันไปครับตามเบอร์ของ Amorphous Material Pattern เบอร์ต่างๆครับ ซึ่งสามารถเอามาแลกครับได้ทั้งหมด ห้า เบอร์ด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเบอร์แรกครับ ในส่วนแรกก็จะเป็น Amorphous Material Pattern ครับ เบอร์ ศูนย์สองสอง ครับ ไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับนะครับ หลังจากที่เราได้เอาไอเทม Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์สองสอง มาแลกแล้วเนี่ย ชิ้นแรกครับก็จะเป็น Energy Activator Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Asimo Enhanced Cells Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชิ้นต่อมาครับจะเป็นไอเทมชื่อว่า Divine Punishment Nano Tube Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Necessara Devotion Nano Tube Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Symmetry Nano Tube Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือไอเทมที่ได้ถ้าเราเอา Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์สองสอง มาแลกกับบอสที่ชื่อว่า Dead Bride ครับ ต่อมาครับจะเป็น Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์สองสาม ครับ ไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับกับ Amorphous Material Pattern เบอร์นี้ครับ สิ่งแรกก็จะได้เป็น Blue Beetle Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็น Warby Spiral Catalyst Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับจะเป็น Crystallization Catalyst Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Resto Relics Nanotube Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ และก็สุดท้ายครับ จะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Greg Reverse Fade Synthetic Fiber Blueprint ครับ ในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาดู Amorphous Material Pattern เบอร์ต่อมากันบ้างครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์สองสาม ครับ ที่มีคำต่อท้ายว่า Mutant Double A นั่นเอง โดยชิ้นแรกที่มีโอกาสจะได้รับก็จะเป็น Blue Beetle Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Ultimate Bobby Spiral Catalyst ครับในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Crystallization Catalyst Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Resto Relics Nanotube Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ไอเทมที่ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Great Reverse Phase Synthetic Fiber Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ Amorphous Material Pattern ต่อมาครับจะเป็นเบอร์ ศูนย์สองสี่ฮะ ถ้าเอาเบอร์ ศูนย์สองสี่ มาแลกนะครับไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับตามอัตราสุ่มต่างๆ ก็จะเป็นชิ้นแรกครับจะเป็น Ultimate เอ่อ Ultimate Bunny Stabilizer Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ไอเทมที่ต่อมาครับที่มีโอกาสจะได้รับก็จะเป็น Vesa Stabilizer Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Crystallization Catalyst Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อมาครับจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Smithereen Synthetic Fiber Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็สุดท้ายครับถ้าหากเอา Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์สองสี่ มาแลกเนี่ยก็จะได้ Necestra Devotion Blueprint ในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เรามาดู Amorphous Material Pattern เบอร์สุดท้ายกันบ้างครับเบอร์ ศูนย์สองห้า ครับไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับสำหรับการนำ Amorphous Material Pattern เบอร์ ศูนย์สองห้า มาแลกเนี่ย ชิ้นแรกก็จะเป็น Energy Activator Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็น Phyton Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Blue Beetle Synthetic Fiber Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Enso Code ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นไอเทมที่ชื่อว่า Necestra Devotion Synthetic Fiber Blueprint ครับในอัตราสุ่มที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับถ้านำ Amorphous Material Pattern มาแลกเบอร์ ศูนย์สองห้า นั่นเอง อันนี้คือรายละเอียดของไอเทมที่มีโอกาส drop นะครับ แล้วก็ Amorphous Material เบอร์ต่างๆ ที่สามารถเอามาแลกกับบอสตัวนี้ครับที่ชื่อว่า Dead Brind นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในครับสำหรับบอสตัวนี้ครับวิธีการที่จะเข้าไปต่อสู้กับบอสตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด สอง ช่องทางหลักๆนะครับ โดยช่องทางแรกก็จะเป็น Start Intercept Private ไปโดยการที่ลงแบบส่วนตัวนั่นเอง หรือว่าจะลงกับผู้เล่นท่านอื่นก็ได้ โดยการกด Start Public Intercept ไปครับ ซึ่งในรอบนี้ครับจะเป็นการต่อสู้ในรูปแบบของ Private นั่นเองในรอบนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปสู้กับบอสด้วยการที่ลงคนเดียวนั่นเองครับ ก็ Start Intercept Private ไปเลยครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่มาตีบอสตัวนี้อยากให้มีต้านทานธาตุน้ำแข็งอย่างน้อยสัก หนึ่งพันหกร้อย แต้มนะครับจะได้ สู้กับบอสตัวนี้ได้ง่ายขึ้นแหละครับในช่วงแรกๆนะครับแต่ถ้าเกิดมี มีของหรือว่าอัปเกรดของมาแล้วเนี่ย เรื่องต้านทานธาตุเนี่ยอาจจะต้องตัดออกไปนอกจาก ทำ damage ได้สูงแล้วเนี่ยถ้าเลเวลสูงแล้วก็สามารถเคลียร์บอสได้ง่ายขึ้นแหละครับ แต่ในช่วงแรกก็อยากจะให้ เตรียมมาด้วยครับ จะได้สู้กับบอสได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดมีเพื่อนมาเล่นด้วยเนี่ย ก็จะสู้สู้กับบอสได้ ง่ายมากขึ้นแล้วก็ทำ damage กับบอสได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ แล้วเราก็ได้เข้ามาสู่กับแผนที่ของบอสแล้วครับ ซึ่งบอสตัวนี้นะครับจะมี mechanic การออก skill เนี่ยเราอ่าน skill ดีๆแล้วก็จะจำ skill ได้เลยครับ mechanic บอสเนี่ยอ่านไม่อ่านไม่ได้ไม่ยากครับแต่จะมี skill ที่เป็นไฮไลท์เด็ดของบอสตัวนี้ก็คือ ปล่อยโดมน้ำแข็งเลยครับ ซึ่งค่อนข้างสร้างปัญหาให้กับผู้เล่นในช่วงแรกๆค่อนข้างเยอะเลยครับ ซึ่งจุดอ่อนนะครับจะมีทั้งหมดสามจุดนะครับจะเป็นจุดที่หัวเข่าหนึ่งจุดแล้วก็จุดที่เป็นหน้าอกหนึ่งจุด แล้วก็จะเป็นจุดที่เป็นอยู่บริเวณหัวนั่นเองฮะแต่ว่าบริเวณหัวเนี่ยจะเล็งค่อนข้างยากหน่อยนะครับ ก็ยิงที่หัวเข่ากับหน้าอกแล้วกันเพื่อที่จะได้เคลียร์บอสลงไปได้ง่ายขึ้นครับ โอเคครับเราได้เคลียร์บอสไปเรียบร้อยครับหลังจากที่เราเคลียร์บอสไปแล้วเนี่ยจะมี อาวุธนะ drop ให้ ผู้เล่นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะได้ไอเทมที่มากขึ้นนะครับเราก็จะต้องมา แลก Amorphous Material นั่นเองฮะซึ่งในรอบนี้ครับผมมีหนึ่งชิ้นนะที่เป็น เบอร์ศูนย์สองสามครับก็จะมีไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับในอัตราสุ่มต่างๆด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้ครับผมจะได้ไอเทมอะไรครับ กดเชฟไปเลย นี่ไงได้แล้วครับจะได้เป็น Great River Fade ครับ Synthetic Fiber Blueprint ซึ่งไอเทมแต่ละรอบในการลงนะครับ จะสามารถแลกได้แค่หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งรอบเท่านั้นสำหรับ Amorphous Material ครับก็จะได้อัตราส่วนที่แตกต่างกันไปครับ ก็เคลียร์ไปเรียบร้อยครับ สำหรับบอสตัวนี้ ซึ่งไอเทม drop นะครับไม่ว่าจะเป็น Component หรือว่า อาวุธเนี่ยก็จะมี มีการสุ่ม option แล้วก็ Component ก็มีการสุ่ม option แล้วก็อัตราการ drop ที่แตกต่างกันไปในแต่ละรอบครับ ซึ่งออปชันเนี่ย จะตรงสายหรือเปล่าก็อาจจะต้องมาลงกันสัก หลายๆรอบแหละครับที่จะได้ไอเทมให้ได้ออปชันที่ต้องการนั่นเองครับ ก็เป็นหนึ่งบอสครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับบอสที่ชื่อว่า Dead Brind ครับ ซึ่งถ้าอยากจะได้ไอเทม ในส่วนตรงนี้ครับก็อยากจะให้มาเคลียร์บอสตัวนี้ก่อนเพื่อที่จะได้ ปลดล็อก บอสในเลเวลถัดๆไปนั่นเองครับแล้วก็จะมีไอเทมที่ drop ที่เลเวลสูงต่อไปมากเรื่อยๆครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ สำหรับรายละเอียดบอสก็มีเพียงเท่านี้แหละครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูบอสตัวต่อไปในคลิปถัดไป จะเป็นบอสอะไรก็ติดตามและรับชมในคลิปถัดไปเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับไว้เจอกันใหม่ โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ